สวัสดีครับสวัสดีนะครับผมพี่น้อง FC นะครับร้านเบนซ์ออดิโอทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับกับพบปะกันนี้คือเก่านะครับผมกับบรรยากาศนะครับผมสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมือหนึ่งมือสองนะครับผมกับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมิผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่นะครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับผมช่วงบ่ายๆนะครับนี่ครับร้านนะครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่จะขอมารับชมสินค้านะครับเครื่องเสียงนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับนี่ครับ ร้านผมจะตั้งอยู่นะครับผมที่ถนนซีเลนนะครับถนนหลักนะครับเส้น202นะครับเส้นทางนี้จะไปยโสธรนะครับผมเส้นทางนี้จะไปอำเภอเกษตรวิสัยมุ่งหน้าเขาสารคามมุ่งหน้าเขาไอ้พยัคฆ์เราก็ขึ้นไปพุ่นนะครับกับ พุทธไทยสงฆ์ขึ้นไปโคราชไปพุ่นนะครับเดี๋ยวเส้นนี้นะครับผมนี่นะครับกับบรรยากาศนะครับเครื่องเสียงมือสองนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เริ่มต้นนะครับนี่ครับก็ เดี๋ยวตัวนี้ก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับกับมีนะครับ ตู้ลำโพงนะครับผมเป็นตู้ sub bass นะครับผมขอมาใหม่นะครับนี่ครับเพราะว่าจะเป็นตู้เทอร์โบนะครับผมของ ค่ายอีทออดิโอร้อยเอ็ดนะครับผมแล้วก็จะเป็นตู้ BV 18นะครับผมค่ายซางน็อตนะครับสารคามนะครับนี่ครับหรือว่าจะเป็นตู้เอพอนนะครับผมนี่ครับของอาจารย์อีทร้อยเอ็ดนะครับผมทีมงาน มานี่คนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวแกะผ้าตัวนี้ให้นะแกะผ้าเอพอนออกให้นะครับว่าจะเป็นเอพอนนะครับเทอร์โบนะครับแล้วก็เป็น BV นะครับหรือว่าจะเป็นตู้ไม้นะครับนี่ครับตู้ไม้ก็จะเป็นตู้ Amazing นะครับผมเข้ามาวันนี้นะครับ20ใบนะครับผมออเดอร์รอบสุดท้ายนะครับหลังสงกรานต์นะครับก่อนสงกรานต์นะครับหลังสงกรานต์ก็คือจะมาอีกอยู่นะครับผมเริ่มต้นนะครับผมเริ่มต้นนะครับนี่ครับตู้เอพอนนะครับพี่น้องตู้เอพอนนะครับมือสองนะครับสภาพสวยๆนะครับเป็นของ อีทออดิโอร้อยเอ็ดนะครับผมนี่ครับ สวยๆนะครับมีทั้งเบิร์ดยูซีใบนะครับผมเป็นไม้อาร์แท้นะครับ ตะแกรงเล็กนะครับผมขอบเล็กนะครับผมสีระเบิดนะครับลูกค้านี่ครับสีระเบิดเงาๆนะครับกันน้ำนะครับขอบเล็กนะครับผม นะครับตัวนี้มีเข้ามาทั้งเบิร์ด4ใบนะครับผมนี่ครับหูจับเป็นแบบเจาะนะครับลูกค้าแบบเจาะแบบนี้นะครับ มีทั้งหมด4ใบนะครับผมนี่ครับ ด้านหลังนะครับเป็นสมจะเป็นสเปคคอนนะครับนี่ครับสเปคคอนให้นะครับอดีตลูกค้าเพิ่นต่อเสือมาคือนะครับเอาออกได้นะครับเอาออกได้ห้องก็ใส่สเปคคอนธรรมดานะครับนี่ครับนี่ครับ แล้วก็เปิดฝาหลังนะครับผมนี่นะครับมีทั้งเบิร์ดยูซีใบนะครับสเปคคอนได้ใส่ได้นะครับ มีทั้งเบิร์ดยูซีใบนะครับตัวนี้ผมขายอยู่ใบละ 1,000 นะครับผม800 บาทนะครับ 1,800 บาทนะครับผมสำหรับเอพอนนะครับฮีโร่นะครับของอีทออดิโอร้อยเอ็ดนะครับมีไป4ใบนะครับใบละ 1,800 บาทนะครับผมรายการต่อมานะครับก็สิเป็น ตู้ลำโพงนะครับเทอร์โบนะครับผมโซนี่เป็นเทอร์โบของอีทออดิโอเลยด้วยกันนะครับนี่ครับ ตะแกรงเล็กนะครับผมสีระเบิดนะครับแล้วก็ขอบเล็กนะครับพี่ลูกค้านะครับหูจับเป็นแบบเจาะนะครับหูจับแบบเจาะด้านหลังนะครับใส่สเปคคอนนะครับผมนี่ครับสเปคคอนบริแถมมานะครับลูกค้านะครับผม ผู้ใดอยากได้นะครับสั่งซื้อพร้อมสายนะครับ100 บาทนะครับผมเดี๋ยวทางร้านจัดใส่ให้นะครับผมตัวนี้นะครับผม สำหรับเอพอนนะครับว่าแมนสำหรับตู้เทอร์โบนะครับเทอร์โบ18 นิ้วนะครับของอีทออดิโอนะครับตัวนี้ตู้ไม้ป้ายแดงนะครับอยู่ใบละ 2,900 บาทนะครับผมใบละ 2,900 บาทนะครับตัวนี้นะครับเบิ้งสภาพมือสองครับ ผมมีหลิวร้อยด้วยครับหน่อยครับ น้อยหน่อยมากนะครับ เบื้องจากสภาพประมาณอยู่90 95%ได้นะครับผมนี่ครับสวยๆนะครับเอาจังสี่นะครับผม ใบละ 2,000 บาทนะครับผมใบละ 2,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวแถมสเปคคอนให้นะครับ2ตัวนะครับสเปคคอนไม่นะครับเดี๋ยวแถมให้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผมใบละ 2,000 บาทนะครับผมนี่ครับตู้เทอร์โบนะครับสวยๆนะครับลูกค้าเบิ้งสวยงามอีหลีครับ ไม่อาแท้นะครับผมโดนน้ำได้นะครับบ่มีผุมีพองนะครับตัวนี้นะครับใบละ 2,000 บาทนะครับแล้วก็BV นะครับ18 นิ้วนะครับของซางนอตนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็เป็น สินค้ามือสองนะครับผมตัวนี้มีอยู่8ใบนะครับผมใบละ อยู่ใบละ เอาจังสี่เอาใบละ 2,000 บาทเหมือนกันเอานะครับใบละ 2,000 นะครับผมนี่ครับ BV 18 นิ้วซางน็อตนะครับผม มีอยู่8ใบนะครับขายใบละ 2,000 บาทนะครับผมใบละ 2,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะมาก่อนไหนก่อนครับมาที่ร้านโอ๊ตนะครับผมคลิปนี้นะครับถ่ายทอดสดนะครับวันนี้กับวันที่ 7นะครับวันนี้วันที่7นะครับนี่คลิปนี้ไล่มือวันที่7นะครับลูกค้านี่ครับ BV สร้างน็อตนะครับผมใบละ 2,000 บาทนะครับมาก่อนไหนก่อนนะครับมาซาโอ๊ตนะครับนี่ครับอันนี้เทอร์โบงามๆนะครับใบละ 2,000 ด้วยกันนะครับ อ่ะเข้าสู่โหมดของไม้ครับบาทที่นี่เข้าสู่โหมดของไม้นะครับ กาซิมีนะครับตัวเมซิ่งนะครับนี่ครับ ใบละ 2,900 บาทนะครับผมใบละ 2,900 บาทนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะ2,900ได้ยังแน่ครับ2,900ได้ขอบเล็กนะครับนี่ขอบเล็กนะครับเต็มใบนะครับสีระเบิดหน้าหนาครับแบบนี้ สีระเบิดหน้าหนาง้อๆแบบนี้ละนะครับแล้วก็ด้านหน้าครับนี่ครับเอกลักษณ์ด้วยนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับสวยๆนะครับผมนี่ตะแกรงปั๊มสวยๆเลยนะครับลูกค้าตะแกรงปั๊มสวยงามหนาๆนะครับแบบหกเหลี่ยมสวยงามนะครับแล้วก็โลโก้นะครับเป็นโลโก้ของร้านผมเองนะครับเบนซ์ออดิโอนะครับผมสวยๆนะครับผม นี่ครับ1ใบนะครับตู้เปล่า 2,900 บาทนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็สิมีแผ่นเพจนะครับสำหรับใส่สเปคคอนแถมให้นะครับสเปคคอนไม่ได้แถมนะครับลูกค้าซื้อใส่เองนะครับเด้อนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้สเปคคอนนะครับทางร้านก็มีขายจำหน่ายนะครับมีขายอีกต่างหากนะครับ ตู้เปล่านะครับพร้อมอุปกรณ์เบสเซ็ตซับนี่นะครับใบละ 2,900 บาทนะครับพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่อยู่ทางไกลนะครับสนใจอยากได้สินค้านะครับเอาไปเปิดสงกรานต์นี้นะครับก็ยังส่งทันนะครับมีเวลาอีกถึงวันประมาณวันที่10นะครับผมมีเวลาถึงวันที่10นะครับผมขนส่งจะทำการมือสุดท้ายนะครับเนาะ นะครับหลังจากนั้นก็คือเขาก็รับอยู่แต่ว่ามันสิบ่ทันสงกรานต์นะครับมีเวลาถึงวันที่10นะครับมีเวลาแค่3 มื้อนะครับนี่ผู้ใดอยากสั่งนะครับสนใจกับเฝ้าโทรมาสั่งเลยนะครับ Amazing นะครับผม กลาง2ดอกนะครับผมกลางอยู่นี่ดอกนึงนะครับนี่ดอกนึงนะครับแล้วก็แหลมนะครับอยู่นี่ดอกนึงนะครับแล้วก็อยู่ล่างดอกนึงนะครับผมสรุปแล้วตู้1ใบนะครับ12 นิ้วนะครับ ใส่กลาง12 นิ้ว2ดอกนะครับผม แล้วก็ใส่แหลมนะครับได้2ดอกนะครับแหลมใส่ได้แบบใดเนี้ยนะครับบางคนอาจจะสงสัยนะครับ แหลมก็ใส่ได้เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเป็นหัวจรวดแบบนี้นะครับตู้หนึ่งใส่2ตัวนะครับหรือว่าจะใส่เป็นแบบ เป็น driver แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ driver แบบนี้แบบนี้ แบบนี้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 ได้เบิร์ดนะครับผมใส่ได้เบิร์ดนะครับผมแล้วแต่ขึ้นอยู่กับลูกค้ามีแบบใดนะครับเนาะ คือตู้มันรองรับได้ทุกแบบนะครับใบละ 2,900 บาทนะครับผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับผม083นะครับ343นะครับ2737นะครับตัวโทรตามนี้นะครับ083นะครับ343นะครับ2737นะครับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม มีอย่างอีกเนาะคลิปนี้ เรากะ อ่ะฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับเครื่องปั่นไฟนะครับนี่เครื่องปั่นไฟนะครับเพิ่งออกมาเมื่อกี้เลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับผมนี่นะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับอันนี้ลูกค้ามาตีเทิร์นนะครับเพิ่นเอามาตีเทิร์นเครื่องดีเซลนะครับนี่ครับเครื่องปั่นไฟเบนซินนะครับผมนี่ครับ สำหรับผู้ใดรับชมถ่ายคลิปนะครับผมก็ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับผมตัวนี้ขนาดกำลังนะครับผม 7.5 kVA นะครับผมแม่นบ่ ลูกค้าว่า นี่นะครับ 7.5 นะครับผม kVA นะครับผมนี่ครับ เครื่อง7โลครึ่งนะครับลูกค้าเครื่อง7โลครึ่งนะครับสตาร์ทนะครับ2ระบบนะครับแบบดึงนะครับผมแล้วก็แบบกุญแจนะครับนี่ครับแบบดึงก็แบบกุญแจนะครับลูกค้านะครับ สตาร์ท2ระบบนะครับนี่ครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับแบตใส่ได้นะครับบ่เสื่อมนะครับสตาร์ทติดเลยนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับลูกค้าซื้อมาใหม่นะครับ 18,900 บาทนะครับผมแต่ว่าตัวนี้มือ2นะครับสภาพสวยๆนะครับเพิ่งลงรถนะครับบ่ทันได้เสียทำความสะอาดนะครับแต่ว่าเครื่องสวยอยู่นะครับ ผมขาย 12,500 บาทนะครับผมอ่ะเอาสำนันพ่อนะครับ 12,500 บาทนะครับอ่ะเคียงปั่นไฟนะครับผู้ใดอยากได้นะครับสนใจก็เข้ามาเบิ่งเอานะครับอยู่ร้านนะครับเบนออดิโออำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็มีกล้อง rack นะครับอีกกล้องหนึงนะครับเข้ามาเมื่อกี้นะครับสดๆร้อนๆนะครับกล้อง rack ตัวนี้นะครับเป็น rack 3U นะครับลึก25 นิ้วเหมาะสำหรับใส่ power พวกวอเทคนะครับพวกNPE นะครับ ที่ความสูง 3U นะครับแล้วก็ลึกบ่เกิน25 นิ้วนะครับใส่ได้นะครับเป็น rack compact อลูมิเนียมนะครับนี่ สภาพสวยๆนะครับซื้อไม้กล้องนี่3,900ด้วยครับเด้อพี่น้องซื้อไม้กล้องนี่3,900นะครับ compact อย่างดีนะครับตัวนี้นะครับมือ2นะครับผมขายแค่นะครับ2,500 บาทนะครับบ่รวมค่าจัดส่งนะครับผม2,500 บาทนะครับสภาพสวยๆเบิ่งมันจะสวยบ่สวยครับนี่เบิ่ง สวยงามครับ 2,500 บาทนะครับบ่รวมจัดส่งนะครับผู้ใดอยากได้นะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่นะครับว่าจะเป็นนะครับช่วงนี้ก็สิเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับนี่สินค้านะครับมือหนึ่งมือสองนะครับ power amp นะครับอุปกรณ์เครื่องปรุงต่างๆนะครับนี่ครับสามารถเข้ามารับชมนะครับเยี่ยมชมสินค้าได้นะครับที่ร้านเป็นออดิโอนะครับผมเพราะว่าสิเป็น mix ดิจิตอลนะครับนี่ครับอุปกรณ์สายงานต่างๆนะครับผมนี่ครับ สายงานต่างๆนะครับพวกมีพวกคอร์ดปลั๊กไฟนะครับผม หรือว่าสิเป็นนี่ครับสายสัญญาณนะครับพวกไมค์ลอยนะครับ network นะครับอุปกรณ์ไว้ลำโพงไว้เสียงแหลมนะครับ ปากแหลมนะครับผม อุปกรณ์ไฟฟ้าไฟ beam นะครับผมนี่ครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าไฟ beam นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับงานเครื่องเสียงนะครับ มีไว้จำหน่ายให้พี่ให้น้องนะครับ ผมที่ สนใจนะครับ ขอมา รับชมนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบในเครื่องเสียงนะครับเพราะว่าจะเป็นตู้ลำโพงนะครับซับเบสนะครับตู้ไม้ตู้เก่านะครับ ผมนี่ครับ ดอกลำโพงนะครับ ดอกไม้ดอกมือสองนะครับนี่ครับมีไว้บริการพี่บริการน้องนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับ ผู้ใดรับชมแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อสวัสดีครับ